สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาอีกทีนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วกด subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าผมเรียนอยู่มหาลัยแถบชานเมืองแห่งหนึ่งครับ แล้วตัวผมเนี่ยบางทีก็กลับบ้านดึก แล้วก็จะมีบางวันครับ อ่า ที่ผมจะลืมเอากุญแจบ้านมา แล้วเป็นวันที่ผมกลับบ้านดึกพอดี ผมก็ไม่อยากรบกวนคนที่บ้าน ผมก็เลยต้องไปจอดรถข้างทางแล้วก็หาที่นอนเอา อ่า ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ การนอนในรถเนี่ย อ่า ดับเครื่องแล้วเปิดแอร์ มัน มันไม่โอเคนะครับ คืออากาศหายใจจะไม่พอ ทางที่ดีคือ ดับเครื่องล็อกรถแล้วก็แง้มกระจกไว้ดีกว่า แต่ยังไงผมก็ไม่แนะนำให้นอนในรถนะครับ คือมัน มันมีโอกาสสูงมากที่จะตายได้ <chuckles> เนาะ อ่ะ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าในวันเนี้ยมันผมไม่ได้ตายหรอก ไม่งั้นผมไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ ก็เป็นปกติครับ วันวันนั้นเนี่ยผมก็ลืมเอากุญแจบ้านมา แล้วก็ต้องหาที่นอนข้างทาง คือต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมจะไปจอดหน้าบ้านแล้วก็นอน แต่ด้วยความที่ซอยบ้านผมมันแคบมากเลย แล้วบางทีอ่ะรถในซอยมันจอดกันเต็มแล้ว มันไม่มีทางให้ มันไม่มีที่ให้จอดเพิ่มเว้ย เราก็ต้องขับออกมาหาที่นอนข้างนอก แล้วไอ้บทที่จะนอนที่แบบถนนสว่างสว่าง มันก็จะเป็นถนนที่รถสัญจรเยอะ เข้าใจไหม เสียงรถมันรบกวนแล้วมันแบบนอนไม่เต็มอิ่ม แล้วบางทีเนี่ยเช้าวันต่อมาผมต้องรีบกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำเพื่อจะมาเรียนต่อเว้ย ผมก็เลยมักจะหาที่จอดที่มันเงียบแล้วก็มืดนิดนึงในการนอน แล้วผมก็มีที่ประจำที่หนึ่งครับ แล้ววันนั้นที่ผมลืมเอากุญแจบ้านไป ผมก็ไปจอดตรงที่ประจำของผมเนี่ย มันเป็นถนนหลังมอครับ อ่า ถนนเส้นเนี้ยยาวไปจนถึงอีกจังหวัดหนึ่งเลย แล้วมันก็ไปถนนสี่เลนสวนกันสองเลนนะครับ พอดีมันจะมีช่วงช่วงนึงที่ไม่ใช่เขตชุมชน จะเป็นเขตที่แบบมีทุ่งนาเยอะแยะ มีต้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้ขึ้นตามข้างทาง ผมก็จะมักไปจอดตรงไหล่ทางครับ ถนนเส้นนั้นล็อกรถให้เรียบร้อย แล้วก็แง้มกระจกนอน คือวันนั้นน่ะมันก็ปกติเลย ผมกลับจากมหาลัยประมาณ ห้า เที่ยงคืนแล้ว แล้วรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เอากุญแจบ้านมาเว้ย ผมก็แทนที่จะขับไปหาที่จอดในซอยบ้าน ผมก็ไปที่ถนนที่เนี่ยที่ผมจอดนอนประจำ อ่ะ พอถึงที่ผมก็แง้มกระจกดับเครื่องล็อกรถแล้วก็เอนหลังนอน แต่วันนี้ผมรู้สึกแปลกๆอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถนนเส้นเนี่ยมัน มันเงียบผิดปกติเว้ย มันผิดปกติยังไงคือ อ่า ไม่ว่าผมจะอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าผมจะมากี่โมงก็ตามอะ มักจะมีมอไซค์ขับสัญจรไปมาทางเส้นนั้นแบบชั่วโมงละคันอะไรประมาณนี้ คือไม่ใช่ว่าถนนมันจะเงียบสนิทแบบไม่มีรถเลยไม่ใช่นะ ก็คือจะมีรถผ่านบ้าง แต่วันเนี้ยผมสังเกตว่ามันไม่มีรถไม่มี อ่า สัญญาณของสิ่งมีชีวิตในละแวกนั้นเลยเว้ย เป็นวันที่เงียบมากแล้วฟ้ามืดมาก แล้วไอ้ด้วยการที่เราแง้มกระจกรถเนี่ย ปกติเราจะต้องได้ยินเสียงเขียด เสียงกบ เสียงจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่วันนั้นคือแบบเงียบแบบเงียบสนิทอะ เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเองเว้ย และด้วยความที่มันแบบไม่ชินอย่างเงี้ย มันทำให้ผมนอนหลับไม่ได้เว้ย คือไม่รู้ คือในใจคิด ในใจก็คิดว่า เฮ้ย มึงช่วยมีเสียงอะไรสัก สัก สักอย่างให้ ให้ ให้กูได้สบายใจหน่อยเหอะ ให้กูได้นอนแบบ เออ สบายใจ สบายใจหน่อยเหอะ แต่แม่งก็ไม่มีเลยเว้ย แต่ทำไงได้อะ พรุ่งนี้เรามีเรียน เราก็ต้องนอนเอาแรงแล้วใช่ไหม ผมก็พยายามหลับตานอนอยู่ อยู่ตรงที่นั่งคนขับรถเว้ย สักพักใหญ่ๆเลยผมรู้สึกว่าผมหลับตาไปสักพักใหญ่ๆเลย ผมได้ยินเสียงเคาะกระจกรถครับ ดังมาข้างๆหูผมแบบ แล้วผมก็ลืมตาขึ้นมามองครับ ปรากฏว่าเป็นคุณลุง อ่า ท้วมๆดูใจดีใจดี หน้าตาแบบใจดีใจดีคนหนึ่งอะ เดินมาเคาะกระจกรถผม แล้วก็ถามผมว่า เอ้ย ทำไมมานอนตรงนี้ ผมก็ด้วยความที่เราเป็นคนระแวงเนาะ เราก็ไม่ลดกระจก ไม่ ไม่ล็อกประตูอะไร เราก็หันไปคุยกับลุงทั้งๆ ด้วย ด้วยสภาพที่ อ่า รถยังล็อกอยู่ กระจกยังแง้มอยู่นิดหนึ่ง ผมก็บอกว่า เออ มัน เนี่ย ผมลืมเอากุญแจบ้านอะไรก็ว่าไป ก็นั่งสนทนากับลุงไปแป๊บหนึ่ง แล้วลุงก็ถามว่า งั้นไปพักที่บ้านลุงไหม บ้านลุงอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไอเราก็แบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมอยู่ดีๆลุงมาเคาะกระจกรถเรา ทำไมอยู่ดีๆถึงชวนไปนอนที่บ้าน คือ คือมัน มันไม่ make sense แล้วมันก็ เรา เรารู้สึกว่ามัน มันแปลกๆเว้ย มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเจอใน ในขณะที่แบบมานอนตรงถนนเส้นเนี้ยนะ เราก็ปฏิเสธคุณลุงแบบสุภาพว่า เออ ไม่เป็นไร ผมเกรงใจ ไม่ อ่า ผมนอนตรงนี้ได้ครับ นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว คุณลุงเขาก็มองซ้ายมองขวาสักพักหนึ่งครับ อยู่ดีๆเขาก็ควักปืนออกมาจากข้างหลังเขาแล้วก็จ่อมาที่ผม แล้วจากไอ้ท่าทีคุณลุงใจดีเนี่ย เปลี่ยนไปเลยเว้ย คือตอนเนี้ยแบบ เอาปืนมาขู่ผมอะ บอกให้ผมลงจากรถนั่นนี่ไม่งั้นเขาจะยิง คือไอ้เหี้ยจังหวะนั้นคือใจแม่งหายไปแล้วใจไม่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเว้ย ในหัวก็คิดว่าควรทำยังไงดีอะ ควรจะลงไปไหม หรือว่าลงไปจะโดนฆ่าหรือเปล่า นั่งอยู่บนรถจะโดนฆ่าหรือเปล่า คือไม่ว่าทางไหนก็มัน มันก็ระแวงไปหมด คือปืนจ่อหัวเข้าใจป่ะ เราก็แบบพยายามแบบคุยกับลุงว่า เออ ลุง ลุงผมไม่มีอะไรเลย ลุงอยากได้อะไร ลุงบอกผมเลยแบบ ผมให้ เงี้ย แล้วลุงก็สวนกลับมาคำเดียวว่า ลุงเขาอยากได้รถคันนี้ คือว่าง่ายๆคือปล้นกันนั่นแหละ เออ ไอ้แต่ไอ้จังหวะนั้นคือ ไอ้เหี้ย เราเป็นเด็ก แล้วรถคันนี้แม่ก็ซื้อให้ ใจนึงก็กลัว ใจนึงก็แบบหวงของ ก็ทำอะไรไม่ถูกก็แบบ เออ คุยกับลุงแบบลุงผมอย่างอื่นได้ไหม แบบจะเอาโทรศัพท์มือถือ จะเอาเงิน จะเอาทอง จะเอาอะไรผมให้ได้หมดเลย แต่รถคันนี้ผมขอได้ไหม ลุงเขาก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเขาจะเอารถคันนี้ จนผมเห็นว่าลุงคนนั้นอะขึ้นนกแล้วอะ คือปืนอะมันจะมีนกอยู่ข้างหลังใช่ไหม ลุงดันนกลงเว้ย แล้วยื่นปืนเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ขู่ผมว่าถ้าผมไม่ลงไปเขาจะยิง จังหวะนั้นคือไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ พ่อแม่คงแบบไม่ ไม่ ไม่ว่าอะไรเรามาก หรือว่าถ้าว่าก็น้อมรับฟังทันที แต่ตอนนี้เอาชีวิตให้รอดไว้ก่อนดีกว่า ผมก็ลงจากรถครับ แล้วก็คุณลุงก็เอาปืนน่ะตบหน้าผมแล้วก็รีบขึ้นรถไป แล้วก็ผมก็นอนมองแบบรถของผมอะลับสายตาไปเว้ย จังหวะนั้นคือแบบน้ำตาไหลพรากเต็มหน้าแล้วอะ เออ คือเราไอ้ที่ที่เราจอดมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ใกล้กับชุมชนมาก จะเดินไปคงใช้เวลาหลายนาที โทรศัพท์มือถือก็อยู่ในรถ เนื้อตัวก็ไม่มีอะไร ถนนเส้นนั้น คนสัญจรก็ไม่เยอะเว้ย เราจะไปหาความช่วยเหลือจากไหนวะ ตอนนั้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ย ก็เลยได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น รอคอยให้มีแบบไฟรถมา ผมก็นั่งแบบถุยชีวิตตรงนั้นน่ะ ไปพักหนึ่งเลยเว้ย จน ผมเห็นว่ามีไฟหน้ารถมาไกลๆเว้ย คือตอนนั้นน่ะ เราก็แบบดีใจขึ้นมานิดนึงว่า เอ้ย จะได้ขอความช่วยเหลือแล้ว จะ จะ จะรอดแล้ว จะ จะได้กลับบ้านแล้ว ผมก็รีบลุกขึ้นเลยครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็ชูมือโบกรถคันนั้นน่ะ แบบพยายามไปยืนกลางถนนแล้วโบกรถคันนั้นเว้ย แต่พอรถมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆอ่ะ มันกลับกลายเป็นว่า เฮ้ย รถกูนี่หว่า มันคือรถของผมที่เพิ่งโดนไอ้ลุงนั้นน่ะ ปล้นไปเมื่อตะกี้เว้ย จากท่าทีที่แบบดีใจอ่ะ จนตอนนี้ผมแบบใจหายเลยเว้ยว่าแบบ เฮ้ย มึงจะกลับมาทำไมวะ กลับมาเพื่อ จะฆ่าปิดปากกูหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เว้ย ผมตัดสินใจเลยครับ หันหลังวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดในชีวิตเลยเว้ย แต่ผมมาโง่อย่างที่ว่าผมวิ่งไปบนถนนเว้ย เออ แต่ยังไง ยังไงก็แล้วแต่ ผมก็ไม่มีทางวิ่งได้เร็วกว่ารถเว้ย ไอ้ลุงนั่นก็ขับมาแล้วบีบแตรแป้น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 ลงกระจก แล้วก็เรียก เรียกผมแบบ ไอ้เหี้ย มึง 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 หยุด ไม่หยุดกูยิง พอผมได้ยินเนี่ยผมก็สัญชาตญาณผมก็สั่งให้ผมหยุดเว้ย แล้วผมก็แบบชูมือขึ้นแล้วแบบ ลุง ลุง อย่า อย่ายิงผมเลยนะ ผม ผมให้ทุกอย่างไปหมดแล้ว ในตัวไม่มีอะไรแล้วอะ ลุงแม่งจอดรถข้างหน้าผมเว้ย แล้วแบบ ลง ลงจากรถมา แล้วแบบชี้หน้าผม แล้วก็พูดกับผมว่า มึง มึงเอารถมึงกลับไปเลยนะ แล้วอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก ผมได้ยินอย่างนั้นแล้วผมก็แบบ เฮ้ย กูได้ยินอะไรผิดไปปะวะ แต่ แต่ตอนนั้นน่ะ คือ ผมไม่ ไม่เหลือเวลาให้ตัดสินใจอะไรแล้วอะ ผมรีบวิ่งขึ้นรถแล้วขับออกไปให้เร็วที่สุดในชีวิตที่ผมเคยขับเลยเว้ย พอพ้นระยะนั้นมาสัก สักประมาณ สี่ สี่กิโลเมตรอะ ก็เริ่มเข้าเขตชุมชนครับ แล้วผมก็เริ่มแบบ อ่า โล่งใจขึ้นมานิดนึงว่า เอ้ย คงหนีพ้นแล้วแหละ ผมก็หาร้านสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วไปจอดหน้าร้านเพื่อพักผ่อนจิตใจเว้ย ผมจอดเสร็จปุ๊บ ผมก็ซื้อบุหรี่มาจุดดูดอยู่หน้ารถ ผมก็ยืนมองรถของผมไปสักพักหนึ่งเว้ย แล้วในหัว ในหัวผมก็คิดต่างๆนานา อ่ะ บุหรี่ตัวที่ บุหรี่ตัวที่หนึ่งหมดไป ผมก็จุดบุหรี่ตัวที่สอง ไอ้จังหวะที่ผมจุดบุหรี่ตัวที่สองแล้วเงยหน้าขึ้นมาเว้ย ผมกลับเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะนั่งอยู่ในรถผม คือ เพิ่งผ่านเรื่อง เพิ่งผ่านเหตุการณ์แบบอย่างนั้นมา พอมันเห็นแบบมีคนนั่งอยู่ในรถเรา มันก็ทำให้ผมคิดว่า ไอ้เหี้ยกูจะโดนอีกแล้วเหรอวะ อันนี้ในเขตชุมชนนะเว้ย แบบ มันไม่โอเคเว้ย ผมก็เตรียมตัวที่จะหันเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ แต่ขณะที่ผมวิ่งไปอ่ะ ผมก็ชำเลืองมองมาที่รถของผม แล้วก็ไม่เห็นใครในรถแล้วเว้ย เออ พอผมเห็น พอผมเห็นอย่างนั้นผมก็หยุด แล้วก็แบบเพ่งไปในรถว่ามันไม่มีใครจริงๆใช่ไหมวะ พยายามมองข้างๆรถอะไรก็แล้ว แต่ก็ไม่เห็นใครเลย อ่ะ แต่ทีเนี้ยผมกลัวแล้ว ผมยังไม่กล้าไป ไปใกล้รถผม ผมก็เลยเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็บอกพนักงานแบบขอบอกแบบแกมขอร้องพนักงานว่าขออยู่ที่นี่จน จนแบบจะ จะเช้าได้ไหม แล้วพนักงานเห็นสภาพผมครับว่าแบบ เอ้ย เหงื่อท่วมเต็มตัวแบบ หน้าตาโทรมๆ พนักงานก็โอเค ให้เราแบบไปนั่งพักใน ใน ในห้องพักพนักงาน พอเช้าครับ ผมก็ขับรถกลับบ้าน แล้วก็ไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ผมฟัง ได้ความมาว่า แม่บอกว่ารถคันเนี้ยที่แม่ซื้อมาให้มันเป็นรถมือสอง มันเป็นรถของเพื่อนแม่ครับที่เขาเสียบนรถพอดี แล้วไอ้ผู้หญิงที่ผมเห็นนั่งอยู่ในรถเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนของแม่ก็ได้ แล้วที่ผมรอดมาจากไอ้ลุงโจรที่ปล้นรถผมไปเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนของแม่ที่มาช่วยผมก็ได้ หลังจากนั้นผมก็ไปทำบุญให้เพื่อนแม่คนนี้ครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้ขับรถคันนั้นอยู่ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีเรื่องอะไรแนะนำจะให้ผมไปอ่านมา แล้วก็มาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉิน พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ